พ่อฮะพ่อฮะ ถ้าผมอยากมีเงินล้านผมต้องทำไงฮะ ถ้าอยากมีเงินหนึ่งล้านบาทเหรอ หนูจะต้องเก็บเงินเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาท เป็นเวลา ห้า ปี
Easy!
ก็จะมีเงิน หนึ่ง ล้านบาท แต่ลูกจะต้องไม่ลืมนะว่าจะต้องมีการเตรียมเงินสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่า ค่ากิน ค่าน้ำค่าไฟ หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆอีก โห ทำไมมันยากจัง มีวิธีแบบชิลๆไหมฮะ อืม ถ้าอยากชิลเหรอ ก็เก็บเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท อืม แปดสิบสาม ปี หนูก็จะมีเงินครบล้านบาทแล้ว นั่นก็นานเกิน สงสัยได้แก่ก่อนใช้เงิน มีวิธีเจ๋งกว่านั้นไหมฮะ ถ้าอยากได้วิธีเจ๋งๆเหรอ ก็เก็บเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาทแบบ ดี ซี เอ เพราะว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว แล้ว ดี ซี เอ คืออะไรอะพ่อ ดี ซี เอ คือการลงทุนแบบเท่ากันทุกเดือน และนำผลตอบแทนไปลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เงินก็จะค่อยๆงอกเงยกลายเป็นเงินล้านได้ง่ายๆ ฟังดูน่าสนใจแล้วต้องเริ่มยังไงฮะ ถ้าใครอยากรู้เรื่อง ดี ซี เอ เหมือนลูกของผม ทักเข้ามาสอบถามหลังไมค์กันได้เลยครับ